การเลือกตั้งระหว่างสองลุงกับสองเด็กต่อสู้กันระหว่างกลุ่มอนุรักษ์นิยมและกลุ่มของเสรีนิยมพอแล้วแปดปีที่ผ่านมามีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงเพราะผมรู้ว่าการเมืองในเมืองไทยใส่ร้ายป้ายสีกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดาและพอจบการเลือกตั้งแล้วก็มาดูที่ผลประโยชน์ของฝ่ายใครจะลงตัวมากที่สุดถ้าท่านผู้ชมต้องการความจริงมีหนึ่งเดียวท่านต้องเข้ามาฟังรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิ อีกไม่เกินสองสัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็จะถึงการเลือกตั้งทั่วไปในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นการเลือกตั้งที่น่าสนใจมีหลากหลายมิติด้วยกันและจะเป็นการเลือกตั้งที่จะชี้ชะตาอนาคตประเทศไทยจริงๆรวมไปจนถึงสังคมไทยในอีกหลายสิบปีข้างหน้า ท่านผู้ชมหลายท่าน inbox เข้ามาคนรู้จักผมหลายคนก็ถามว่าคุณสนธิมีมุมมองและมีประเด็นการวิเคราะห์การเลือกตั้งครั้งนี้ยังไงบ้างผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะวิเคราะห์เรื่องการทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา เรื่องการพูดจาว่าผมไม่เอาคุณคุณไม่เอาผมเพราะผมรู้ว่าการเมืองในเมืองไทยเนี่ยระหว่างหาเสียงเนี่ยใส่ร้ายสาดโคลนป้ายสีกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดาและพอจบการเลือกตั้งแล้วก็มาดูที่ผลประโยชน์ของฝ่ายใครจะลงตัวมากที่สุดคนที่เคยด่ากันเป็นจะเป็นจะตายก็ในที่สุดก็มาจับมือกอดคอกันและก็บอกพูดในทำนองที่เป็นภาษาอมตะวาจาเลยบอกว่าผม ต้องการเข้ามาทำงานเพื่อชาติเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องเก่าๆผมลืมไปแล้วเรามาจับมือกันเพื่อเดินหน้าต่อไปหรืออีกในหนึ่งพวกเราขณะนี้กำลังดูลิเกกันอยู่ นะฮะแล้วก็เป็นลิเกที่เป็นอย่างนี้มานานแล้ว มุมมองทางการเมืองในการเลือกตั้งในความเห็นผมนั้นมีผมมีประเด็นอยากจะพูดอย่างนี้ครับท่านผู้ชมจริงๆแล้วการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยผมแบ่งอย่างนี้ได้เลยว่ามันเป็นการต่อสู้กันระหว่างกลุ่มอนุรักษ์นิยมและกลุ่มของเสรีนิยม เสรีนิยมนั้นก็คือแนวนโยบายทางประเทศตะวันตกที่เขาเรียกว่า liberalism ตอนนี้มันมียุคใหม่แล้วเขาเรียกว่าเสรีนิยมใหม่ neo liberalism การเลือกตั้งนั้นจะเป็นการต่อสู้ระหว่างสองฝ่ายอย่างชัดเจนที่ผ่านมาเนี่ยฝั่งเสรีนิยมหรือคือฝั่ง liberalism นั้น หรือขั้วตรงข้ามรัฐบาลจะมีการหยิบยกเรื่องเดิมมาพูดคือเรื่องข้อตกลงลับระหว่างพรรคเพื่อไทยกับฝั่งพลังประชารัฐถึงกับทางพรรคก้าวไกลใช้วลีทีเด็ดทำให้คะแนนพรรคก้าวไกลเนี่ยกระโดดตามโซเชียลมีเดีย คือพรรคก้าวไกลพูดบอกเลือกเพื่อไทยจะได้ลุงป้อมเป็นนายกและมีการปล่อยข่าวกันว่าถ้าไม่อยากได้ลุงป้อมฝั่งเสรีนิยมก็ต้องเลือกพรรคให้ถูกก็หมายถึงพรรคก้าวไกลนั่นเองเจอเขาแบบนี้นะฮะ หนูอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยและหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยพร้อมแกนนำเพื่อไทยถึงกับสั่นสะเทือนจนต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมกับบอกเป็นในว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลกับฝ่ายรัฐประหารอย่างแน่นอนที่สุด เดือดร้อนมาก ต้องออกมาชี้แจง ต่อมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็ประกาศตอกย้ำว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่ร่วมกับพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติพอแล้ว แปด ปีที่ผ่านมาเพราะสองพรรคนี้มีส่วนร่วมในการทำรัฐประหารปล้นอำนาจของอธิปไตยประชาชนไม่ร่วมอย่างแน่นอน มีการ์ตูนของบัญชาคามิน มันเป็นตลกร้ายนะฮะเป็นรูปของทักษิณชินวัตรนอนเคียงคู่กับลุงป้อมแล้วก็ดูทีวีของคุณเศรษฐาบอกว่าขอประกาศชัดเจนเราไม่จับมือพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติแน่นอนเพราะร่วมทำรัฐประหารทั้งหมดนี้เป็นการแก้เกมทางการเมืองก่อนการเลือกตั้งที่จะมาถึงไม่กี่วันข้างหน้านี้ ส่วนเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น มันมีรอยร้าวในกลุ่มพรรคเสรีนิยม คือพวกเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกล ทั้งคู่เนี่ยอ้างว่าตัวเองอยู่ฝั่งเสรีนิยมก่อนหน้านั้นทั้งคู่ก็ประเมินว่ามีฐานเสียงอันเดียวกัน ในช่วงหลัง การที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลออกมาประกาศว่ามีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงเพื่อตอกย้ำว่าพรรคก้าวไกลไม่มีวันเกี้ยเสียหรือจับมือกับฝ่ายอนุรักษ์นิยม ไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐ หรือพรรครวมไทยสร้างชาติของสองลุงอย่างแน่นอน ทำให้ผลโพลต่างๆคะแนนของพรรคก้าวไกลนั้นรุ่งพุ่งแรงขึ้นมาในช่วงหลังสงกรานต์ที่ผ่านมาสร้างความสั่นคลอนให้กับเป้าหมายแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยอย่างมากด้วยเหตุนี้พรรคเพื่อไทยจึงออกมาสำทับด้วยคำพูดที่ว่าไม่มีพรรคพี่พรรคน้องไม่มีขายพ่วง นั่นก็คือสัญญาณของการตัดขาดญาติมิตรรณรงค์เลือกพรรคเพื่อไทยให้ชนะขาด นอกจากนี้แล้วท่านผู้ชมครับทางพรรคขั้วเพื่อไทยยังปล่อยวลีเด็ดออกมาว่าเลือกก้าวไกลได้ลุงตู่ ด้วยเหตุว่าปฏิเสธไม่ได้พรรคก้าวไกลอย่างไรก็เป็นพรรคขนาดกลาง ไม่สามารถเป็นแกนหลักในการจัดตั้งรัฐบาลได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นการเลือกพรรคก้าวไกลจึงเปรียบได้กับการเลือกพรรคฝ่ายค้านและยิ่งผลักให้ขั้วอนุรักษ์นิยมนั้นกลับมาจัดตั้งรัฐบาลได้อีกอย่างแน่นอนเพราะว่ายังมีเสียงสวอีกสองร้อยห้าสิบเสียงเป็นทุนรออยู่ในกระเป๋าที่จะเรียกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่ก็ใช้ได้แค่ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับเราเห็นได้ชัดว่าการเติบโตพรรคก้าวไกลที่อ้างว่าเป็นฝั่งเสรีนิยมฝ่ายเดียวกับพรรคเพื่อไทย กลายเป็นแย่งคะแนนเสียงกันเองการที่รณรงค์ให้เลือกขาดไม่มีพรรคพี่พรรคน้อง ไม่มีเลือกพ่วงมันยังไม่ได้ผล และการโหวตยังมีแนวโน้มไม่สวิงข้ามขั้วตรงข้ามกับส่งผลกระทบอย่างหนักเพราะยิ่งก้าวไกลมีอันดับเปอร์เซ็นต์ ความนิยมเพิ่มขึ้นเป็นลำดับแบบหายใจรดต้นคอเข้ามาเรื่อยๆ มันจะทำให้เป้าหมายแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยยิ่งห่างไกลจากความเป็นจริง พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลกับการแทรกแซงทางการเมืองของชาติตะวันตก ท่านผู้ชมครับ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์พิสูจน์แล้วว่าฝั่งเสรีนิยมของไทยณปัจจุบันนั้นท่านผู้ชมเชื่อไหมลึกๆแล้วนั้นเป็นเอเย่นหรือตกเป็นเครื่องมือการแทรกแซงประเทศไทย ของภูมิภาคนี้ของชาติตะวันตกนำโดยสหรัฐอเมริกาและกลุ่ม อี ยู หลายๆเหตุการณ์พิสูจน์ให้เห็นชัดเลยไม่ว่าท่านผู้ชมครับ การสนับสนุนกลุ่มม็อบสามนิ้วที่มีการล้มล้างสถาบันกษัตริย์ล้ม มาตราหนึ่งร้อยสิบสองของพรรคอนาคตใหม่มาจนถึงพรรคก้าวไกล ซึ่งนายใหญ่อยู่เบื้องหลังคือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจปิยบุตรแสงกนกกุล แล้วก็ช่อนางสาวพันนิกาวานิชเรื่อยมาจนถึงพรรคก้าวไกลยุคที่หัวหน้าพรรคคือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ จากความคิดเห็นพฤติกรรมและสายสัมพันธ์นั้นท่านผู้ชมครับชัดเจนว่าฝั่งอนาคตใหม่ก้าวไกลนั้นมีความใกล้ชิดถึงขั้นว่าเป็นเอเย่นที่เอ็นเอียงไปผลประโยชน์ของชาติตะวันตกที่หากสองพรรคมีอำนาจในการรัฐบาลก็สุ่มเสี่ยงว่ามีโอกาสสูงมากที่จะเปิดประตูให้ตะวันตกนำโดยอเมริกาเข้ามาแทรกแซงการเมืองไทยสนับสนุนนโยบายอเมริกาชาติยุโรปดำเนินนโยบายในการปิดล้อมมหาอำนาจเพื่อนบ้านของเราอย่างจีนแบบเข้มข้น ท่านผู้ชมลองสังเกตพฤติกรรมของแกนนำพรรคฝั่งเสรีนิยมที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมได้ไหมจำได้ไหมการสนับสนุนผู้ประท้วงฮ่องกงในโจชัวหว่องไต้หวันการเข้าแทรกแซงกิจการในพม่าสนับสนุนม็อบที่ต่อต้านรัฐบาลอิหร่านกดดันให้รัฐบาลไทยประณามรัสเซียในสงครามยูเครนผมเอารูปให้ดูนะครับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้พบโจชัวหว่องแกนนำม็อบฮ่องกงต่อต้านรัฐบาลปักกิ่งเมื่อตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นอกจากนั้นแล้วเนี่ยธนาธรยังได้ว่าจ้างบริษัท แอปโก Worldwide Lobbyist อเมริกาเพื่อให้นายธนาธรเนี่ยนายธนาธรยินดีจ่าย ค่าที่ปรึกษาเดือนละถึง สามแสนหกพันสามร้อย บาทรวมหกเดือนเพื่ออะไรมาเพื่อให้ล็อบบี้สนี้เนี่ยพาธนาธรไปพบบรรดาพวกสมาชิกสภาคองเกรสและวุฒิสภาของอเมริกาเพื่อเอามาชี้แจงว่าตัวเองนั้นต่อสู้กับเผด็จการในประเทศไทยนะฮะแล้วก็ด้อยค่าประเทศไทยอย่างรุนแรงแม้กระทั่งการเมืองระหว่างประเทศนายพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ออกมาแถลงการประณามรัฐบาลทหารพม่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ได้ทะลึ่งทวิตสนับสนุนม็อบอิหร่านในการต่อต้านรัฐบาลตามการชี้นำของ Freedom House ซึ่งเป็นองค์กรเอกชนในความควบคุมของรัฐบาลอเมริกันจนทำให้สถานทูตอิหร่านประจำประเทศไทยต้องออกมาตอบโต้ ท่านผู้ชมผมเอารูปให้ดูนะฮะม็อบคณะราษฎรที่ทางบุคลากรของพรรคก้าวไกลสนับสนุนและอยู่เบื้องหลังโบกธงเรียกร้องเอกราชในฮ่องกง ให้ฮ่องกงประกาศตัวเป็นเอกราชให้ไต้หวันประกาศตัวเป็นเอกราชปฏิเสธสิทธิอันชอบธรรม ว่าไต้หวันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจีน ยุยงส่งเสริมให้ทิเบตแยกตัวจากจีนตุรกิสถานตะวันออกก็คือซินเจียง ในช่วงเดือนตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม การกระทำเช่นนี้มันพิสูจน์ชัดเจนว่าสหรัฐอเมริกาและตะวันตกประสบผลสำเร็จในการแทรกแซงเข้ามา ในกลุ่มพรรคก้าวไกลและกลุ่มม็อบสามนิ้วนะแล้วก็มีกลุ่มพวก ซี ไอ เอ ทั้งหลายเข้ามาสนับสนุนและแอบให้การช่วยเหลืออย่างลับๆเป็นที่รู้กันในบรรดาหมู่สำนักข่าวกรองต่างๆของประเทศไทยว่าอเมริกานั้นมีบทบาทอย่างแรงผมจะไม่ประหลาดใจเลยว่าผมดูทรงของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้วเนี่ย ทรงพวกนี้ตลอดจนรายการใน Voice ที วี หลายรายการไม่ว่าจะเป็นมาจากพิธีกรอย่างเช่นนายศิโรตม์คล้ามไพบูลย์ ทรงนี้เป็นทรงที่เชียร์อเมริกาสุดดิ้มทิ่มประตูนะเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่จะทำให้ ประเทศไทยนั้นเปิดโอกาสให้อเมริกามาตั้งฐานทัพหรือมาตั้งฐานขีปนาวุธถ้าพรรคก้าวไกลหรือพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนั้นมีโอกาสสูงมากและวันนั้นท่านผู้ชมครับผมอาจจะยังมีชีวิตอยู่และอาจจะตายไปแล้วแต่ผมทำนายไว้ก่อนล่วงหน้าเลยถ้าวันนั้นมาตามที่ผมคาดคะเนประเทศไทยลุกเป็นไฟแน่นอน เพราะว่าถ้าตั้งให้อเมริกามาตั้งฐานทัพหรือตั้งขีปนาวุธในไทยก็เท่ากับไปจ่อเรื่องความมั่นคงของจีนทันทีเลยเหมือนกับว่าเอาอาวุธปืนไปจ่อหลังของจีนจีนไม่มีทางยอม แล้วคนที่ซวยก็คือประเทศไทยท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมติดตามรายการผมมาตลอดท่านผู้ชมจะเห็นว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่หน้าด้านอย่างบัดซบตัวเอง ต้องการครองโลกต้องการเป็นเจ้าโลกต้องการทุกคนเชื่อฟังตัวเองทำตามกติกาที่ตัวเองร่าง ถ้าตัวเองบอกอันนี้ถูกกฎหมายก็ถูกกฎหมายถ้าตัวเองบอกอันนี้ผิดกฎหมายไปทำอะไรที่ตรงข้ามนโยบายอเมริกาอเมริกาก็จะใช้เงื้อมือของตัวเองเนี่ยเข้าไปจับคนคนพวกนั้นเอามาเหมือนกับนางนางเมิ่งหว่านโจนะครับซึ่งซึ่งแต่ก่อนนั้นเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการเงินของหัวเว่ยที่ถูกอเมริกาใช้แคนาดาจับตัวอยู่ในแคนาดาแล้วต่อสู้กันมาทางศาลสองปีกว่าจนในที่สุดอเมริการู้ว่าพ่ายแพ้แน่นอนแล้วก็เลยจำเป็นต้องปล่อยในเมิ่งหว่านโจนะฮะนี่ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆ กลุ่ม เอ็น อี ดี ที่ประเทศอเมริกาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ็น อี ดี เป็นสาขาส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งของกระทรวงการต่างประเทศอเมริกา ผู้อำนวยการ เอ็น อี ดี ถึงกับลั่นว่า เอ็น อี ดี คือ ซี ไอ เอ ภาคพลเมือง เอ็น อี ดี ได้งบประมาณมาและเอางบประมาณนี้มาสนับสนุนพวกกลุ่มม็อบสามนิ้วผ่านอาจารย์หลายคนและนักการเมืองต่างๆไม่มีอะไรที่อเมริกาจะพอใจเท่ากับทำให้ประเทศไทยมันวุ่นวายเพราะประเทศนี้ถนัดในการสร้างความแตกแยกท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า อเมริกาไม่ได้สนใจเลยแม้แต่นิดเดียวว่าประเทศไทยจะมีหรือไม่มีกษัตริย์ ในสายตาอเมริกาแล้วในทางสาธารณะก็บอกว่าเคารพนับถือสถาบันกษัตริย์แต่ลับหลังแล้วล้มได้ก็ล้มเลยเพราะไอ้พวกนี้มันไม่ได้สนใจเลยว่าแต่ละประเทศจะมีวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีที่แตกต่างกันมันยังไงที่สำคัญก็คือว่ามึงต้องเป็นคนของกู มึงต้องมีสภาที่สั่งกูสั่งได้และมึงต้องมีนายกรัฐมนตรีที่เป็นพวกกูที่กูกระซิบบอกว่าเฮ้ยเปิดประตูให้กูส่งคนเข้ามา ตอนนี้อเมริกามี ซี ไอ เอ อยู่เต็มเชียงใหม่นี่ ซี ไอ เอ ทั้งนั้นรวมทั้งฐานรับจ้างที่อเมริกาทยอยเอาเข้ามา และอเมริกาก็ทยอยส่งข้าวของนะฮะอาวุธผ่านมาทางตะวันตกของพม่าก็คือผ่านมาทางบังกลาเทศเข้ามาป้อนให้กับกองกำลังกบฏของนางองซานซูจี และส่วนทางอู่ตะเภานั้นก็มีเรือขนอาวุธมาเต็มไปหมดเลยตลอดเวลาแล้วคนที่เป็นเป็นทหารรับจ้างที่อเมริกาจ้างมานั้นเดินเพ่นพ่านอยู่ในเชียงใหม่ไปดูนะฮะฝรั่งเต็มเมืองเชียงใหม่เลยเพราะฉะนั้นเมืองไทยนั้นคือกำลังจะกลายเป็นหม้อน้ำเดือดของภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังมาอย่างเข้มข้นการเมืองเมืองไทยตอนนี้อเมริกาก็เลยต้องแอบแทรกแซงอย่างเต็มที่ ทั้งหมดนี้เนี่ยผมมองว่าโอกาสที่พรรคอนุรักษ์นิยมนี้เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายละเขามีเวลาแปดปีท่านผู้ชมครับพลเอกประยุทธ์มีเวลาแปดปีแต่พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้กระทำเรื่องราวที่ทำให้ประชาชนพอใจอย่างเช่นการคอร์รัปชันที่พลเอกประยุทธ์พูดตลอดเวลาว่าเป็นวาระแห่งชาติแต่กับพรรคพวกตัวเองลูกหลานตัวเองคนใกล้ชิด คนโน้นคนนี้ไม่ว่าเรื่องปัญหานาฬิกาของลุงป้อมอันโน้นอันนี้สมัยก่อนพลเอกประยุทธ์ปิดตาข้างหนึ่งหลานตัวเองลูกของพลเอกปรีชาใช้อภิสิทธิ์อย่างไรก็ตามตัวเองก็ไม่สนใจหลานตัวเองถือหุ้นใน ทุนจีนสีเทาตู้เห่าก็ไม่สนใจเช่นกันปล่อยปล่อยไปหมด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยข้อได้เปรียบของพรรคก้าวไกลก็คือพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลโดยเฉพาะยิ่งพรรคก้าวไกลนั้นไม่เคยเป็นรัฐบาลเลยแม้แต่นิดเดียวแม้ภาพของพรรคก้าวไกลเลยกลายเป็นภาพที่บริสุทธิ์ผุดพองทำให้คนมีความสุขเบื่อหน่ายฝ่ายอนุรักษ์นิยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้พร้อมจะเทไปให้ทางพรรคก้าวไกล ทั้งทั้งที่พรรคก้าวไกลคืออันตรายที่ร้ายแรงที่สุดของประเทศไทย ที่สนับสนุนให้มีการโค่นล้มสถาบันกษัตริย์และที่รับงานเป็นเอเย่น ทั้งหมดนี้คือเอเย่นตัวฉกาจของตะวันตกของอเมริกาและของ อี ยู ที่ต้องการที่จะล้มสถาบันกษัตริย์แล้วก็ดึงประเทศไทยซึ่งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในอาเซียนเพื่อมาเป็นพวกของตัวเองที่จะเอาตัวเองนั้นเข้าไป ยันกับประเทศจีนโดยขอยืมมือคนไทย ขอยืมมือทหารไทยขอยืมแผ่นดินไทย ตั้ง เหมือนกับที่อเมริกาไปตั้งฐานทัพที่ฟิลิปปินส์อเมริกาตั้งฐานทัพที่ญี่ปุ่นโอกินาวาอเมริกาตั้งฐานทัพที่เกาะกวม อเมริกามีฐานทัพอันใหญ่อยู่ที่เกาหลีใต้ ทั้งหมดนี้ทำเพื่อที่จะมาปิดล้อมประเทศจีน ทั้งๆที่ประเทศจีนยืนยันแล้วบอกว่า ไต้หวัน เป็นหนึ่งส่วนของประเทศจีนไม่มีใครสามารถแบ่งแยกได้ แต่อเมริกาก็ส่งอาวุธเข้าไปขายอาวุธให้ไต้หวัน จัดระเบียบการทหารไต้หวันเพื่อให้ไต้หวันนั้นให้ไต้หวันต่อสู้กับจีนโดยที่ตัวมันเองไม่ได้สนใจแต่อยู่ห่างๆแล้วคอยยุยงส่งเสริมและก็ส่งอาวุธให้นี่ครับท่านผู้ชมครับภูมิรัฐศาสตร์ที่ตอนนี้เนี่ยเริ่มรุกคืบเข้ามาในประเทศไทยแล้วโดยผ่านการเลือกตั้งครั้งนี้ท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าพรรคอนุรักษ์นิยมกลุ่มอนุรักษ์นิยมได้รวบรวมตัวเองแล้วก็เป็นรัฐบาลได้สิ่งที่ต้องทำพลเอกประยุทธ์จะเป็นคนที่ทำให้ชาติบ้านเมืองล่มสลายหรือลุกขึ้นมาต่อต่อต้านอิทธิพลของตะวันตกโดยเฉพาะยิ่งอเมริกาขึ้นอยู่กับบทบาทพลเอกประยุทธ์หนึ่งท่านจะทำให้กระบวนการยุติธรรมศักดิ์สิทธิ์ได้หรือไม่สองท่านจะการจัดการกับตำรวจเร็วๆได้อย่างศักดิ์สิทธิ์หรือไม่สามท่านเลิกทีได้ไหมในเรื่องของการที่สนับสนุนกลุ่มทุนต่างๆให้รวยเอารวยเอาและประชาชนจนลงจนลงประชาชนก็ได้เฉพาะเศษกระดูกที่ท่านโยนให้ ในเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุเอ่ยเรื่องโน้นเรื่องนี้เอ่ยแต่ไอ้คนรวยจริงๆมีอยู่เพียงไม่กี่คนในประเทศไทยซึ่งพลเอกประยุทธ์สนับสนุนกลุ่มคนพวกนี้มาตั้งนมตั้งนานแล้วนโยบายที่ออกมาก็เป็นการสนับสนุนคนพวกนี้ คำถามว่าพลเอกประยุทธ์สามารถจะเดินออกจากคนกลุ่มพวกนี้ได้หรือเปล่า พลเอกประยุทธ์ต้องยอมรับว่าท่านพลาดมามากในแปดปีในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมในเรื่องของความเป็นนิติรัฐในเรื่องของการดำเนินคดีกับผู้คนต่างๆท่านผู้ชมครับนี่คือฟางเส้นสุดท้ายละ และการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมถ้ารวมตัวกันได้ แล้วถ้ายังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาประเทศชาติได้เหมือนอย่างที่ผมบอกยังใช้นโยบายแบบเดิมทำอาหารรับประทานกันเหมือนเดิมพรรคพวกกูเองทำอะไรผิดกฎหมายกูหลีตาข้างหนึ่งตำรวจยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนัน มีเงินทุนสีเทาเข้ามานะฮะก็เงียบสนิทไม่ยอมทำอะไรเลยทั้งสิ้น ถ้าอย่างนั้นก็เป็นจุดจบของพรรคอนุรักษ์กลุ่มอนุรักษ์นิยมแล้วก็เป็นจุดจบของประเทศไทยและในที่สุดก็จะสะเทือนไปจนถึงสถาบันกษัตริย์เช่นกันเพราะฝ่ายอนุรักษ์นิยมนั้นจะโหนเจ้าตลอดเวลาเอะอะไรก็อ้างเจ้าอ้างเจ้าแต่ตัวเองไม่เคยทำอะไรที่ทำให้เจ้ามั่นคงการบริหารงานของตัวเองที่ผ่านมานั้นกลับทำให้เจ้าอ่อนแอลงไปเยอะเลยท่านผู้ชมครับนี่คือความคิดเห็นของผมถ้าท่านผู้ชมจำได้ผมเคยพูดใช่ไหมผมเคย ทักท้วงเตือนสติชี้ให้เห็นมาตลอดทั้งกับผู้ใหญ่เด็กทั้งสองฝ่ายว่าทั้งสองฝ่ายนั้นทำงานแบบสุดโต่งก้าวไกลก็สุดโต่ง พลเอกประยุทธ์ก็สุดโต่งไปทางด้านอนุรักษ์นิยม ทำให้คนอย่างผมท่านผู้ชมจำได้ไหมผมเคยออกรายการมานะฮะ ชื่อเรื่องผมอยู่ไม่เป็นจริงๆจำได้ไหมฮะคุยทุกเรื่องสนธิเมื่อวันตอนที่ห้าสิบหกวันศุกร์ที่ยี่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามผมเปรียบเทียบได้ว่าเมื่อฝั่งอนุรักษ์นิยม ก็เจอสองลุงที่ปล่อยมีการคอร์รัปชันเละเทะเล่นพรรคโลกเล่นพวกเปิดประตูให้ทุน ทุนต่างๆมาขูดรีดประชาชนหันขวาไปทางฝั่งเสรีนิยมก็เจอทักษิณกับเด็กสามนิ้วที่มีเบื้องหลังมีกุ้ยมหาอำนาจแห่งโลกที่ชื่ออเมริกาอยู่เบื้องหลังเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้จึงเป็นการต่อสู้ของพรรคอนุรักษ์นิยมและเสรีนิยมซึ่งยังจะสู้กันอีกหลายปีปีนี้มีคนที่มีสิทธิ์เข้าสู่การเลือกตั้งมากกว่าปีแล้ว แปดแสน คนเป็นเสียงคนรุ่นใหม่ซึ่งจะเทไปทางฝั่งเสรีนิยมและจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่สามารถปฏิรูปให้ประชาชนทั้งประเทศพอใจ นะฮะยังเป็นรูปแบบเก่าๆฝ่ายอนุรักษ์นิยมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆในทุกมิติไม่ว่าจะเศรษฐกิจพลังงานการศึกษาศาสนาระบบระบบราชการ แล้วก็จะพ่ายแพ้ต่อฝ่ายเสรีนิยมอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับพรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่ไม่เคยบริหารชาติบ้านเมือง ภาพก็เลยดูสะอาด ไม่มีแผลแต่ผมก็เชื่อว่าถ้าพรรคก้าวไกลมีอำนาจในรัฐบาลก็จะสร้างแผลขึ้นมาเยอะแยะหมดเพราะว่าดูตัวละครพรรคก้าวไกลแต่ละคนแล้วก็ไม่ใช่ธรรมดาความชั่วความเลวไม่ได้ต่ำกว่าพรรคอนุรักษ์นิยมเป็นเพียงแต่ว่าโกหกเก่งกว่า แล้วปิดบังได้เก่งกว่าและยังไม่ได้เข้าสู่วงจรแห่งอำนาจก็เลยไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ชัดว่าคนพวกนี้ทำงานและเป็นยังไง ท่านผู้ชมครับ ทั้งสองฝ่ายนี้ยังจะต้องสู้กันอีกไปหลายปีคะแนนเสียงวันนี้อาจจะยังไม่เพียงพอเพราะก้าวไกลได้คะแนนนิยมในกรุงเทพและหัวเมืองใหญ่ๆเช่นขอนแก่นเชียงใหม่แต่ยังไม่ลงลึกถึงรากหญ้า อย่างไรก็ตามในเลือกตั้งงวดหน้าสองห้าเจ็ดศูนย์เราอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในดุลอำนาจเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างทางประชากร และถ้าฝ่ายอนุรักษ์นิยมยังไม่สำเนียกตัวเองพ้นการเลือกตั้งรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปแล้วเลือกตั้งครั้งหน้าจะไม่มีวุฒิสมาชิกสองร้อยห้าสิบเสียงมาคอยยกมือช่วยสองลุงในการลงคะแนนเลือกตั้งนายกวันนั้นคงไม่พ้นบ้านเมืองต้องเข้าสู่ยุคกลียุคหรืออาจจะถลำตัวลึกลงไปในเกมสงครามที่เราต้องเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เลือกจีนก็ต้องเลือกอเมริกา ในการสัพยุทธ์ของการเมืองระดับโลกประเทศไทยนั้นเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการช่วงชิงของมหาอำนาจในเวทีการเมืองระดับโลกอย่างแน่นอนและมหาอำนาจโดยเฉพาะอย่างยิ่งอเมริกาและทางตะวันตก กำลังเข้ามาแทรกแซงการเมืองเมืองไทยอย่างลึกซึ้งและอยู่เบื้องหลังหลายๆเรื่องเท่านี้เองแหละครับท่านผู้ชมด้วยความรักและปรารถนาดีของประเทศไทยช่วยกันคิดคิดว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นมีเหตุมีผลไหมถ้ามีเหตุมีผลเราต้องเตรียมตัวตั้งตัวตั้งรับให้ดีๆครับ